สวัสดีครับ วันนี้พี่เปาทำอะไรครับ เอาทำอะไรครับ
กวาดบ้าน
อ่า กวาดหญ้าครับ นี่ครับ
กวาดดินด้วย
นี่ครับ หญ้า ครับ พี่เปาช่วยงานแม่
เดี๋ยวมีอะไรจะบอกกัน
นี่ครับช่วยงานยายเก้ยครับ
บอกให้ว่า งูเนี่ยตรงเนี้ยมันมาจากตรงเนี้ยแล้วมันก็ข้ามไปบ้านต้นขา
โอ้เหรอ อ๋อ พี่เปาก็เลยมั่งมาทำ นี่ครับ ช่วยยายเก้ยครับ นี่ นี่มากวาดอีก มากวาดอีก มาตรงนี้อีกครับ เพื่อนๆ อยู่ว่างๆ ก็ไม่ต้องดูการ์ตูนเนาะ ช่วยงานพ่อแม่เนาะ
บายมากเร็วเอา
เอ อ นี่ครับ เออครับ อ่ะฝากกดติดตามเลยครับ
ช่อง BABY อั่งเปาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเต้องขอลาตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเค
บ๊ายบาย
<laughs> ไปนะครับ บ๊ายบาย